สวัสดีครับ วันนี้เรามาแคมป์ที่บ้านพักตากอากาศพัทยาน้อย หรือชื่อว่า Country Camp นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดอุบลเขื่อนสิรินธรนี่แหละครับ อยู่บริเวณเนี้ย มาถึงก็ค่อนข้างมืดค่ำแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะรีบตั้งเต็นท์แล้วก็ประกอบ อาหารทาน มีเวลาก็มาเดินดู บรรยากาศค่ำคืนนะดูแล้วเหมือน บรรยากาศถ้าสว่างขึ้นมาเนี่ยคงสวยงามไม่น้อยนะครับ ทะเลกว้างใหญ่ นะทะเลในที่นี้ก็คือน้ำจืดนี่แหละครับของเขื่อนนะครับ แต่มันคล้ายๆทะเลน้ำใส นะครับ ก็ ทานข้าวทานปลากันนะครับ ง่ายๆวันนี้เพราะว่ามามืดค่ำนะครับ ก็ ใช้อาหารสำเร็จวันนี้มีเพื่อนบ้านให้แมงจีซอนเขาว่า นะครับ เพื่อนบ้านข้างกันนะน้องเขามาวางเต็นท์แล้วก็ เอามาฝากนะครับ ลองกินก็ไม่เคยกินหรอกนะครับ ก็ลองกินดูมันมันมันอร่อยดี ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วครับ สว่างแล้วโอ้โหทะเลสวยมากนะครับ อ่าเป็นน้ำจืดนะครับ ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ตรงนี้ลายรอบเขื่อนเนี่ยจะมีที่กางเต็นท์ หลายเจ้ามากนะครับ ผมเคยมา ก่อนนี้ก็มาที่ศรีสิรินธรนะครับ ที่บ้าน ตะก้อมอะไรเนี่ยนะครับ ก็มาดูกันในสวยงามนะครับ สีน้ำเนี่ยเหมือนทะเลเลยนะครับ ดูสดใสนะตื่นมาก็ ร่าเริง สดชื่นนะครับ มองไปทางไหนก็ สีเขียวสีฟ้าไปหมดนะครับ ที่นี่คือ เขื่อนสิรินธรนะครับ ตรงกันข้ามเนี่ยที่มองเห็นไกลๆเนี่ยก็จะมีแพ ให้บริการอาหารให้บริการเล่นต่างๆมากมายนะ แล้วที่ คันทรีแคมป์เนี่ยก็มีบริการรถ ในการที่จะ adventure ต่างๆ ไม่ว่าจะทางบกทางน้ำนะ มาเที่ยวสนุกสนานกันนะมีความสุข นะครับ ที่ก็ ดูแล้วกว้างขวางนะครับวิวสวยงามบรรยากาศสดชื่น นะครับ ผมว่า เป็นที่หนึ่งที่ผมมาเที่ยวแล้วรู้สึกติดใจนะครับ มีโอกาสก็คงจะมาอีกนะมีที่พักหลายที่นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับ